จริงหรือไม่ กินยานอนหลับทำให้การทำงานของสมองลดลง
สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ
ใครๆก็อยากนอนหลับพักผ่อน เพราะทำให้ร่างกายและจิตใจของเราสดชื่น พร้อมรับวันใหม่นะครับ แต่หากนอนไม่หลับจะทำให้เกิดความหงุดหงิด รำคาญใจ ไม่มีสมาธิ อีกทั้งทำให้อ่อนเพลีย ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพครับ เชื่อว่าหลายคนกำลังประสบปัญหานี้ และพยายามหาทางแก้ไข ยานอนหลับจึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยให้นอนหลับได้อย่างดี ซึ่งทราบกันดีว่าแม้ยาจะมีข้อดีช่วยบรรเทาและรักษาอาการได้ แต่ยานอนหลับบางกลุ่มก็มีข้อเสีย หรือผลข้างเคียง หากใช้โดยปราศจากการดูแลจากแพทย์ แล้วผลข้างเคียงที่กล่าวถึงนั้นร้ายแรงจนทำให้สมรรถภาพการทำงานของสมองลดลงจริงหรือไม่ คำตอบคือ จริง ถ้าหากใช้ยานอนหลับติดต่อกันเป็นระยะเวลานานครับ ดังนั้นยานอนหลับจะถูกสั่งใช้โดยแพทย์เท่านั้นครับ เนื่องจากยามีผลต่อสมองโดยตรง การใช้ยาจึงต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ห้ามใช้ยาเองนะครับ เพราะหากใช้ยาเองเป็นระยะเวลานาน จะทำให้ร่างกายทนต่อยา ต้องเพิ่มปริมาณยาที่รับประทาน นั่นหมายความว่าผลข้างเคียงก็มีโอกาสเกิดมากขึ้นตามครับ หนึ่งในนั้นคือทำให้การทำงานของสมองเสื่อมถอยลงครับ แต่ไม่ใช่ยานอนหลับทุกชนิดที่มีผลข้างเคียงที่ทำให้การทำงานของสมองเสื่อมถอยลงนะครับ ผลข้างเคียงนี้จะเกิดในยานอนหลับบางกลุ่มเท่านั้นครับ โดยเฉพาะยากลุ่มเบนโซไดอะเซพิน ตัวอย่างยา เช่น ไดอาซีแพม ลอราซีแพม การใช้ยานอนหลับในกลุ่มนี้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน จะทำให้สมรรถภาพหรือการทำงานของสมองลดลงไปจากเดิมครับ แต่อย่าเพิ่งกังวลไปนะครับ เพราะหากใช้ยานอนหลับตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด ไม่ซื้อมาใช้เองหรือใช้ติดต่อกันนานเกินกว่าแพทย์แนะนำ ย่อมปลอดภัยอย่างแน่นอนครับ